สวัสดีจ้า เช้านี้ก็พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ข้อยมาเปิดร้านจ้าพี่น้อง ข้อยห่างหายไปโดน ข้อยคาแต่เฮ็ดขนมครกขายเด้อจ้า นี่จ้า ขนมครกข้อยก็จะมีหน้าข้าวโพดเนาะจ้า แล้วก็หน้ามะพร้าวหอมนะจ้า มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็สิมีอีกเด้อพี่น้อง สิมีอันนี้หน้าเผือก แล้วก็จะมีหน้ามันนำเด้อพี่น้อง ร้านข้อยก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้กำลังเฮ็ด อีกคนก็กำลังจัดร้านอยู่ ลูกค้าก็มานั่งถ่าแล้วจ้า ทางข้างนั้นก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ละจ้า ขนมครกข้อยนะจ๊ะ ขนมครกสไตล์ฉัน สูตรชาววังนะจ๊ะ มีเบอร์โทร มียูทูบ มีเพจเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามได้เด้อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า กล่องละ 20 บาทจ้าพี่น้อง ลักษณะท่าทางขนมครกข้อยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าพี่น้อง เปิดร้านแล้วจ้า อ้าว มื้อนี้ว่างๆ ก็ลงเพจนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง น่ากินกันบ่จ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ร้านขนมครกข้อย ฝากพี่น้องมาอุดหนุนและฝากมาติดตามข้อยนำเด้อจ้า ทางเพจกับทางยูทูบจ้า เพจมักกินมักเฮ็ด ยูทูบก็มักกินมักเฮ็ดนะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าขนมครกข้อย มีเบอร์โทรติดต่อนำเด้อจ้า ไผสนใจก็โทรมาติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้อง ขนมครกก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะร้านข้อยนะคะพี่น้อง แซ่บๆ หอมๆ หวานมันใส่เยอะๆ จ้าพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า